สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจากแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางคนที่สามเดือนสี่เมษายนจากสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็ มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สามเดือนสี่มื้อนี้จะมาเบิกผลของที่สองเดือนสี่มื้อวานกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะ สำหรับนิเคอิรอบเช้าเลขเด่นจ้ะหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้า สำหรับผลรอบเช้าเก้าแปดหนึ่งสามสามจ้ะโอ้โหเบิ้ลฮะสำหรับบนมาแปดหนึ่งแนวทางของเฮาเข่าตัวกลับหนึ่งแปดจะมาเน้นๆเลย บนจ้าตัวเน้นเต็มเต็มเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมา สำหรับรอบบ่ายเด่น หกกับห้าจะพ้นคือห้าแปดเจ็ดสามเก้าเด่นหารูดหาของเฮารอบบ่ายมาลักลอยเนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่สองแนวทางของเฮามารอบบ่ายนะจ๊ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวเน้นเต็มเต็มจ้า วันที่สามมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละไลค์คนละแชร์คนละ หนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆแต่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้าวันที่สามเด่นสามกับสองวิ่งรูดไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า สามเจ็ด สามห้าสามแปดสามเจ็ดสามหนึ่ง สามศูนย์ เมื่อวานมาสามเก้าแล้วเนาะ สำหรับเด่นสองรูดสองจะจับคู่ สองห้า สองแปด สองเก้า สองเจ็ด สองสามจ้าคู่เด่น สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่หนึ่งและศูนย์ สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จะจับคู่เด่นหนึ่งวิรุหนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าตามด้วยหนึ่งแปดหนึ่งแปดตัวเดิมเนาะเผื่อมาตัวเดิมมาจ้ะ ห้างสิงเมื่อวานนี่บ่ได้จับตัวเดิมให้เนาะมาตัวเดิมเฉยเลย ศูนย์เจ็ด คู่สุดท้ายศูนย์ห้าจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ สำหรับนิเคอิรอบบ่ายตัวเน้นจะศูนย์เน้นศูนย์สาม ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าจ้ะตามด้วยหนึ่งเจ็ด สำหรับรอบ เช้าจะสองเน้นสองห้า สองแปด สามแปด สามศูนย์ละกันจ้ะ อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของที่สามแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเราจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเราจะมีตัวมักตัวชอบตามได้แต่บ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะแต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็ มีหลุดเนาะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า